แมลงปอเยอะมากเลย ไม่รู้ทุกคนเห็นหรือเปล่า อยู่ในกล้องไม่รู้มันจะชัดหรือเปล่า เยอะมากเลยแมลงปอ บินยุ่งยิ่งยุ่งยิ่งยุ่งยิ่ง นี่เขาก็ได้รางวัลไปแล้วค่ะ รางวัลของความอ้อน ได้ไปแล้วค่ะตัวที่สอง
เอาไปแล้ว
กินแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ตัวหน่อยเดียวเอง เขาบอก
โอ้
ตัวหน่อยเดียวเอง แมงปอเยอะมาก
เดี๋ยวคนนี้พอจำกลิ่นได้ก็พอเห็นรถก็แกลกแล้ว
ก็เฟียหนูแล้วอะ
คุ้นเคยแล้ว
มาเฟียหนูแล้วอะ
ตีสนิทแล้ว ไม่สู้เว้ย
ฝนตก
ไม่สู้เลย
เมื่อคืน ดูแมงปอเห็นไหมทุกคนเห็นแมงปอไหมบินยุ่ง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 อยู่ นี่ตามติดแล้วพี่ <laughs> ตามติดละสองตัวแล้วนะ ได้กินด้วยสองตัวละ แมลงปอบินเต็มเลย อืมอันนี้ได้กำเยอะเลย กำตุงเลยอันเนี้ย
โอ้โหไม่ได้ไม่ได้ปลาลูก
<laughs> มอง
เปิด โอ้โหนอนมันจะโอ้โห
โอ้โหเกียกด้วยเกียกด้วย
มันมันเปิดไหมน่ะโอ้โห่โชว์ไข่เลยทีนี้
นี ยั่วยวนสุดฤทธิ์ สุดฤทธิ์สุดฤทธิ์
มา
อ้อนสุดฤทธิ์นี่ดูนี้ดิอันนี้กำใหญ่ ว้าวเฉยเฉย อยู่เฉยเฉย อืมอันนี้ได้ตุ้มใหญ่เลย
โชว์ไข่ด้วย
นี่ เริ่มเยอะแล้ว นอนรอเลยค่ะนอนรอเลยค่ะ